โอเค ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับวันจันทร์นะครับ ก็เข้าสู่ช่วง Random Set นะครับ มาพบกับช่วงนี้ได้ทุกวันจันทร์เลยนะครับอ่ะก่อนที่จะไป เข้าสู่ช่วง Random Set นะครับ อันนี้ ผมเพิ่งเห็นกล่องจดหมายนะครับว่า อ่าทีมงานได้มีการแจกตัวเหรียญ P เนี่ยครับ ก็คือในโหมด Champions League นะครับอ่าเขาบอกว่า เราขอมอบรางวัลกิจกรรมเซอร์ไพรส์เลื่อนระดับแชมเปี้ยนลีกนะครับ ถ้าจากตามความเข้าใจของผมเนี่ย น่าจะเป็นการเลื่อน rank หรือเปล่าแบบ เพราะว่าอย่างที่อย่างที่ทราบคือแชมเปี้ยนลีกเนี่ย จะแบ่งเป็นระดับ rank นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู <coughs> เอ่อ อย่างตอนเนี้ยปัจจุบันนะผมอยู่ rank อ่า เดี๋ยวดูแบบนี้ดีกว่าง่ายดี ผมอยู่ Challenger สามนะครับ ความอ่าหมายความมาอย่างนี้หรือเปล่าแบบตอนแรกก่อนที่ผมจะขึ้น Challenger สามเนี่ย ผมอยู่ Master หนึ่งมาก่อนแล้วผม อ่า จะเรียกแข่งชิงถ้วยเหมือนเดิมก็ได้อะเรียกแข่งชิงถ้วย แล้วผมขึ้น Challenger สามไง เพราะว่าอ่าถ้าใครที่เล่น CookieRun อยู่จะทราบอย่างดีนะครับว่าการที่เราจะเลื่อน rank จาก rank เนี้ยไปอีก rank นึงเนี่ย ก็คือมันจะมีเกมกติกาหนึ่งให้เล่นก็คือ อ่าแต่ละ rank ไม่เหมือนกันนะฮะ อย่าง rank ปัจจุบันที่ผมเล่นอะเลื่อนจาก Master หนึ่งไป Challenger สามเนี่ยก็คือกติกาคือเราต้องติด top อันดับหนึ่งให้ได้ครับ เพื่อเป็นการเลื่อน rank นะครับ รู้สึกว่าตัวเกมจะให้โอกาส สาม ครั้งนะครับ ถ้า ใน สาม ครั้งเนี้ย เราไม่ติด top อันดับหนึ่งเลยเนี่ย อันนี้ผมไม่ทราบเลยว่าถ้าเราถ้าเราแบบพลาดทั้ง สาม ครั้งเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ลองมาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกผมด้านล่างหน่อยเนาะเพราะผมไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมเลื่อน rank มาอ่าเนี่ยตั้งแต่ Ruby ขึ้น Diamond Diamond ขึ้น Master อย่างเงี้ย Master ขึ้น Challenger เนี่ย ส่วนใหญ่ผม แบบยังไงอะ แบบผมชนะขึ้นอันดับตามที่กติกาที่เขาบอกอะอืมประมาณนี้ครับ ผมก็เลยไม่รู้เลยว่า ถ้าพลาดเกินสามครั้งเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่รู้เหมือนกันก็เอาเป็นว่าคอมเมนต์บอกผมได้ได้นะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปรับของรางวัลกัน คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยนะครับพอดีพูดพูดอะไร เรื่อยเปื่อย โอเครับมา ได้มาพันห้านะครับ เดี๋ยวกลับไปที่แชมเปี้ยนลีก นี่ครับ เราก็จะได้เหรียญนี้มานะครับ อืม ในใจอะผมอยากแลก ตัว skin เยลลี่นะ แต่ เหรียญน่าจะไม่พอ เพราะว่า แต่ละ skin เยลลี่เนี่ยโหใช้เหรียญ P เยอะนะ ซึ่งผมก็ต้องไปเล่น แชมเปี้ยนลีกเพิ่มเพิ่มซึ่งผมว่าไม่น่าทันแล้ว เพราะว่า อ่าซีซั่นอ่าซีซั่นเนี้ยจะหมดซีซั่นแล้วนะครับ เดี๋ยว patch ปลายเดือนเนี้ยก็จะขึ้นแชมเปี้ยนลีกซีซั่นใหม่นะครับซีซั่นหนึ่งน่าจะมีประมาณ สอง เดือนนะครับ ประมาณ สอง เดือนนั่นเองนะครับ โอเค อ่ะก็พูดจบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องของโหมดแชมเปี้ยนลีกนะครับอ่ะมาเข้าสู่ อ่า random set นะครับ โอเค มา มาที่แลนเก้าเหมือนเดิม สำหรับเซตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่วิ่งกันไปนะครับ ก็จะเป็นเซต อ่ะ อันนี้นะครับ เป็น อ่ะ เดี๋ยวขอดูชื่อคุกกี้ก่อน เป็นพิทาชิโอปะ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิด อ่า ถูกนะครับ เป็นพิทาชิโอ part สองเป็น อ่า คุกกี้ดีเจ เพชรเป็นลูกโป่งปาร์ตี้นะครับ สมบัติก็สามชิ้นนี้นะครับ ที่ วิ่งไปเมื่อ part ที่แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสุ่มใหม่ ผมจะเอาไว้ช่องที่หกครับ สำหรับเอาไว้ถ่าย random set อะ โอเค หนึ่ง สอง สาม โอ้ รอบนี้ได้ Legendary เลยครับ ก็คือเป็นตัว ดอกบัวศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็คือตัว Legendary นั่นเอง ซึ่งขอบอกว่าตอนนี้ผมปั้นได้ถึงเลเวลสิบแล้ว เพราะฉะนั้นถึงจะสุ่มได้คุกกี้ที่เวลไม่เต็มเนี่ย ผมจะถือว่าวิ่งแล้วกันเนาะนะครับ โอเค แต่ยกเว้นคุกกี้ระดับ special เนาะ อันนี้ผมไม่วิ่ง เพราะว่า มันเป็นคุกกี้ที่แบบยังไงอะ วิ่งสั้นอะเออผมอธิบายไม่ถูกอะแต่ก็ช่างเลยฮะ เอาเป็นว่าทั้ง class common rare epic legendary เล่นหมดยกเว้น อ่า class อ่า special class เดียวนะครับที่ไม่วิ่งเนาะ ถ้า สัปดาห์ไหนสุ่มได้ผมก็จะสุ่มใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะสำหรับ part สองที่สุ่มได้นะครับ เป็นวิปปิ้งครีม เพชรที่สุ่มได้เป็นกรรมการนาฬิกานะครับ ซึ่งเป็นเพชรของไวท์ช็อกโก้นะครับ สมบัติที่สุ่มได้ก็สามชิ้นนี้นะครับ โอเค ลุยกันเลย อ๋อ ผมลืมวิธีเล่นเลย เอาใหม่เอาใหม่ มันต้องกดปุ่มทางด้านสไลด์อะฮะ น่าจะต้องกดรัวๆ เนี่ยมันจะมีเหมือนดอกบัวขึ้นมาครับ เราก็ต้องกดคลื่นเนี่ยครับ เพื่อทำลายดอกบัว พอทำลายดอกบัวหมดนี่เหมือนจะมีการพุ่งเหมือน คุกกี้นี่เลยนะ เหมือนนางฟ้าทะเลปะ ถ้าผมจำไม่ผิดตอนพุ่งอะ กรรมการนาฬิกาก็จะเสกตัว อ่า วิ่งความเร็วแสงนะฮะ นะจะมีดอกบัวขึ้นมาเราก็ต้องกดปุ่มสไลด์นะฮะ พอทำลายดอกบัวเสร็จก็จะพุ่ง อืม โอ้ยพาโบนัสคาม โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย อย่าชนนะ โอเค ดีตัวยังกระพริบอยู่ น่าจะไม่ทัน skill อีกรอบนะ เอ้าพลาดวิ่งความเร็วแสง วาย โอเค ผัดสอง ผมว่ายังไงไม่น่าทันอ่ะ ดูจาก เกรดแล้วก็เลือดนะฮะ โอเค จบไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ไป สามร้อยยี่สิบห้า ล้านนะครับ สำหรับ Random Set สัปดาห์นี้นะครับ โอเค อ่ะ จบไปที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับช่วง Random Set ประจำสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ใน part นี้เนาะ โอเค ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้เนาะ อ่ะ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามชมคลิป อ่า เล่นโหมดอันนี้ครับ ที่ผม อ่า พูดตามสัญญาไว้นะครับ ก็คือคลิป ห้องวงกตแก้วนะครับ ซึ่งในคลิปหน้าจะเป็นคิวของห้องที่ อ่า ห้องที่สี่นะครับ แล้วก็วันพฤหัสก็จะเป็นห้องสุดท้ายนะครับ ก็คือห้องที่ห้าเนาะ โอเค ก็ติดตามชมกันได้นะครับ เออ เพื่อนๆ แล้วก็ย้ำอีกทีนึง ผมอยากทราบจริงๆนะครับ ใครที่เล่น Cookie Run อยู่เนี้ย อยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปด้านล่างหน่อยนะครับว่า ถ้า เราแบบยังไงอะ ก็คือตัวเกมเขาจะให้โอกาสสามครั้งนะครับ ถ้าเราทำภารกิจสำเร็จเนี่ย เราจะได้เลื่อนแรงค์ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ผ่านทั้งสามครั้งอ่ะ แบบสมมุติว่าเล่นมาสามครั้งแล้ว แบบไม่ผ่านเลยอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น เออ อันนี้ผมอยากทราบนะ เพราะ ตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย ส่วนใหญ่ผมผ่านนะ เออ ผมผ่านแบบในสามครั้งอ่ะนะครับ ก็เลยได้เลื่อนแรงค์ ผมก็เลยไม่ทราบเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเราแบบ อ่า ถ้าเราไม่ผ่านนะฮะที่ให้โอกาสสามครั้งเนาะโอเคอ่ะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ